สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เข้าสวน พาเข้าสวนเช่นเคยครับ เดี๋ยวก็พามาดู ต้นไม้ กำลังออกดอกออกผลครับ อันนี้ต้นมะนาวครับ โหลูกโตมากครับ แต่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ค่อยใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะมันอยู่ธรรมชาติของมันก็ หลายลูกพอสมควรครับ ปล่อยธรรมชาติ ครับผม นี่แหละ คุณป้าเขาปลูกเอาไว้ครับ ปลูกไว้แล้วคลองเนี่ยในสวน ข้างๆสวนครับ ยังไม่แก่หรอกครับ ช่วงนี้มะนาวก็ออกเยอะนะราคาถูกด้วยหน้าฝนราคาถูกด้วยครับ สองลูก ครับ กำลังมันก็ออกเรื่อยๆครับมะนาวนี่ กำลังออกก็มีครับ ครับผม ต้นใหญ่พอสมควรนะแต่ต้นเตี้ยไม่สูงมาก ที่นี่ป้าเขาปลูกตอนกิ่งอย่างนั้นครับเอากิ่ง ที่ตอนมาปลูก ให้มันเตี้ย ผลหมากรากไม้ทุกสายพันธุ์เลยครับ ป้าเขาจะเอาต้นไม้ตอนกิ่งมาปลูกมันจะได้เตี้ยครับ เก็บผลผลิตง่ายนะ มันเตี้ยก็เก็บง่ายครับ ออกก็เยอะเหมือนกันครับพวกฝรั่งพวกมะม่วงพวกนี้ครับ เอาเตี้ยๆทางนั้นที่เห็นนะ ครับ นี่ก็เลาะคลองข้างถนนนี่แหละครับ นี่ สนามกีฬาครับซอยสนามกีฬาเขาเรียก อันนี้ก็ต้นลำไยครับช่วงนี้ ลำไยเพิ่งออกเพิ่งหมดไปครับ นี่ อันนี้ต้นลำไยนะเพิ่งออกไปเก็บไปครับ เก็บกินหมดแล้วออกเยอะพอสมควรนะครับต้นโกงเลยนะครับเวลามันออก นี่ครับตัดช่วงมันออกลูกครับช่วงมันออกผลผลิตก็ตัดเอาครับมันเพราะว่ามันกอมลงมันโกงลงมาเยอะเนี่ยครับ นี่ป่าสวนอันนี้ต้นใหญ่ครับหลายปี เท่าที่ผมเห็นนะ ใหญ่ๆครับ ต้นนี้ก็น่าเป็นสิบปีแล้วมั้งครับเนี่ยอันนี้ก็ต้นไม้นะแล้วก็ต้นมะยมครับตรงนี้ก็ต้นมะยม ต้นมะยมเวลามันออกก็ไม่ได้กินครับเนี่ยนะมันกำลังออกนะ มันแบบฝาดฝาดมันมะยมหวานครับ ชิมดูแล้ว มันสุกแล้วมันจะหวาน ถ้ามันไม่สุกมันจะ ฝาดฝาดยังไงไม่รู้ครับ เนี่ยเดี๋ยว ก็ไปทานข้าวกันครับ ป้าเรียกแล้ว สั่งข้าวไว้ว่าเสร็จแล้วครับ โอเคเพื่อนๆอ่ะ ความชุ่มชื้น ร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับต้นมะยมครับเพื่อนๆต้นมะยม โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ